พอเช้าต่อมาจองยอนก็ถึงเวลาที่จะต้องกลับบ้าน
แต่ทว่า
เธอก็อยากจะกอดเด็กจึงได้ขอแม่ไม้กอดน้องจีโฮเธอจึงบอกกับน้องจีโฮให้น้องเป็นเด็กดีของแม่และดูแลตัวเองให้ดีๆ
จึง เธอ ให้ แต่ทว่า
จีโฮก็กระซิบบอกเธอว่าแม่ไม่ใช่แม่ของผม ระหว่างนั้นเองจ่าฮงก็ได้ขับรถเข้ามาและบอกกับจองยอนว่าให้เธอรีบกลับบ้านไปได้แล้ว ระหว่างที่เธอขับรถออกมา เธอก็เอาแต่เหม่อลอย เธอจึงเกือบโดนรถบรรทุกชนตรงทางแยก ส่วนจ่าฮงเขาก็ได้มาดูหน้าเด็กอีกครั้ง ว่ามันใช่ลูกของจองยอนจริงหรือเปล่า จากนั้นจ่าฮงก็ได้มาต่อว่าเจ้าหน้าที่คิมที่แอบไปบอกข่าวกับแม่ของเด็ก จนจ่าฮงและคนในบ่อปลาก็เกือบจะเดือดร้อนกันหมด แต่โชคยังดีที่เด็กไม่ใช่ลูกของเธอ เธอจึงได้กลับบ้านไป เจ้าหน้าที่คิมก็คิดผิดนึกว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของเธอที่หายตัวไป ส่วนทางด้านมินซู ไอ้อ้วนก็บอกให้จีโฮไปปลดโซ่ออกจากข้อเท้าของมินซู
แต่ทว่า
จีโฮก็กระซิบบอกว่าแม่นายมาที่นี่ พอตกกลางคืนจองยอน เธอก็ยังไม่ได้กลับบ้าน
แต่ทว่า
เธอก็ได้ย้อนกลับไปที่บ่อปลาเพื่อที่จะสืบหาลูกชายอีกครั้ง ส่วนทางด้านจ่าฮง เขาก็ได้รับสายว่ามีคนเจอเด็กสองคนอยู่ที่ท่าเรือ ส่วนแม่ไม้เธอก็เห็นประตูห้องเปิดอยู่ และเด็กที่อยู่ในห้องก็ได้หายตัวไป จ่าฮงก็บอกกับแม่ไม้ว่าเด็กสองคนหนีไปอยู่ที่ท่าเรือ ส่วนทางด้านจองยอน เธอก็ได้ขับรถไปแอบไว้ที่ข้างทาง พร้อมกับหยิบยาพิษไปด้วย แต่เมื่อเธอเดินมาที่ทางเข้า พวกของจ่าฮงก็ได้ขับรถออกมากัน จองยอน เธอจึงต้องรีบแอบหลบทันที แต่เธอก็สงสัยว่าพวกเขารีบร้อนไปไหนกัน เธอจึงวิ่งตามพวกเขาไป เมื่อพวกจ่าฮงมาถึง ลูกน้องของจ่าฮงก็บอกว่าเห็นเด็กสองคนอยู่แถวนี้ พวกเขาทั้งหมดจึงช่วยกันออกตามหา เพราะเชื่อว่ายังไปไหนได้ไม่ไกล และแล้วพวกเขาก็เจอเด็กสองคน จึงรีบจับตัวเอาไว้ทันที แต่ขณะที่จ่าฮงกำลังใส่กุญแจมือเด็กอยู่นั้น จองยอนที่วิ่งตามมาเห็น จึงได้ตะโกนเรียกชื่อลูกยุนซู แล้วมินซู เขาก็ได้ใช้จังหวะที่จ่าฮงเผลอรีบวิ่งหนีไปทันที มินซูก็ได้วิ่งมาสุดทางเดินท่าเรือ ที่ตอนนี้น้ำทะเลก็กำลังหนุนขึ้นสูง และเกิดคลื่นลมแรง ทุกคนที่วิ่งตามมาก็บอกให้มินซูกลับเข้ามา เพราะที่ตรงนั้นมันอันตรายมาก แต่เมื่อมินซูไม่ยอมกลับไปหาพวกเขา แม่จึงได้เดินมากล่อมลูกและบอกว่าแม่มารับลูกกลับบ้านแล้ว แต่ทันใดนั้นเองคลื่นทะเลก็ได้พัดมินซูไปต่อหน้าต่อตาแม่ทันที โดยที่เธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลย อยากดูหนังเต็มเรื่องต้องที่นี่เท่านั้น ดูบอลดูหนัง .com